ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่ช่อง PlayerSlot นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cowboy จากค่าย pg ให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ทุน หนึ่งพัน บาทวันนี้มาดูกัน Cowboy จะลั่นปังให้เราหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเลยหมุนแรก หมุนที่สองปึ๊บหมุนสามมา อืม หมุนสามก็เข้าฟรีเลยนะครับ สิบหมุนครับ มาดูกันดีกว่า ขอแต่แบบสวยไหม อือหือ มาหน่อย มาหน่อย เออ ดิ สวย อย่างนี้แหละ แบบนี้แหละพี่ชอบ ใครอยากเล่น ตามผมก็ช่องทางเข้าอยู่ปักหมดเลยนะครับ อืม มาเด้อ เออ พอได้กินหนมอยู่ มาหมุนท้าย เออ มาครับ เจสวย สวยๆเลย ชุดแรกไปแล้วครับ ไปกันต่อ อ่า ไหลเอไหม สวย อืม นี่ โอ้ย น่าจะไหลเอต่อนะเนี่ย สวยๆเลยเห็นไหม ไม่เป็นไร เราไปต่อ ปึ๊บ กันหน่อย กันหน่อย กันปืน อืม เอาดี สวยงามมาก ไปกันต่อครับ ท่านผู้ชม อืม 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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ สวยครับ อืม เด็ดเด็ด เด็ดเด็ดเลย คาร์บอย มา อึ๊บ อืม นี่แหละ นี่แหละครับ อืม อืม หวานเจี๊ยบ สวยสดงดงาม ไป ไปต่อ เออ สวยๆ มา อืม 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 นี่แหละ เออ สวยงามมาก มา อีกสักหน่อย อืม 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 เอาดิ เออ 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 ไหลต่อ สวย เออ ร้อยยี่สิบแปด อืม สองร้อยห้าหก สวย ต่อนี้ละแจม สามหมื่นหก โอเคครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ